สองล้านล่าสุดกดวันแรกเกือบล้านป่ะเกือบล้านเนาะล้านหนึ่งเนาะแล้วก็วันที่สองก็ประมาณสี่แสนแล้ววันที่ไปช่วยขายอีกห้าแสนห้าจบจ้าฉันถึงบอกว่า ต้องบอกอวตารนะจ๊ะเราพูดถึงอวตารนะจะไม่พูดถึงจังหวัดไหนก็ตามเราจะไม่ว่าเขาอวตารคนไหนที่พยายาม discredit วีณาเอาเวลาไปกดตะกร้าดีกว่าจ้าจริงไหมจ๊ะ ฉันก็เห็นโพสตลอดฉันก็แอบขำโอ้ ทำไมถึงไม่มีเงินกดตะกร้านะ คือ B Beauty เราก็ไม่กลัวอยู่แล้วน้องก็อยู่ในขั้นที่สวย B Biz R B B น้องก็เรียนจบมาดีนะครับเบนก็ตอบคำถามได้สุดท้าย B พิเศษนามวีเราก็ใส่เต็มกำเพชรเปิดด้อมนางฟ้าก็เลยส่งชุดด้อมนางฟ้าเราไม่มีส่งชุดค่าด้อมนางฟ้าเราไว้ ลุย <laughs> เดี๋ยวจะเปิดแล้วเดี๋ยวไปตามที่บ้านฟ้านะไม่เกินพรุ่งนี้เช้าหรอก จริงๆจะทำรหัสแล้วอะเพชรไปไหนมาไปวัดแบงคอกมาหนาวว่าว่าวัดดี ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขาอ๋อรู้แล้ว แสดงว่า อวตารบางคนเนี่ยที่โพสเนี่ยน่าจะ เอาสโลแกนนี้มาใช้ไม่ต้องกดตะกร้าให้เยอะแบบใครเขาเออมันก็เลยไม่กดไงจบ <laughs> มันก็เลยไม่กดไงมันก็ได้แต่ตั้ง เธอ บอสเขาไม่ถูกหลอกง่ายๆนะจ๊ะบอสเขามี เค พี ไอ ในการวัดนางงามอยู่แล้วทั้งหลังบ้านหน้าบ้านอย่างตอนนั้นเขายังวัดเลยว่ายอดไลค์เท่าไหร่เธอบอสฉลาดมากจ้ะเวลาเขาดูนางงามเขาต้องดูครบสามร้อยหกสิบองศาจ้ะเธอจะไปตั้ง อ่ะปอน นะเสียงเข้านะ นะจะบอกว่า บอสก็คงไม่ดูคือต้องใช้คำว่าบอสสมัยนี้เขาไม่ได้ดู ไม่ได้ดูแค่กลุ่มนางงามที่มาโพสต์ปังๆๆแล้วว่าเขาต้องดูทุกองค์ประกอบดูยอดขายดูแม้แต่หลังบ้าน engage เนี่ยเขาดูทุกจุดเขาวิเคราะห์บอสเขาโอ้โหเธอพี่ณวัฒน์เขาเลือกนางงามแบบนะเธอลองดูนะหลังจากกดชเบลมงอะ ยากนะที่คนจะทำได้กดชเบลกดชเบลขายของลูกค้าว่าสองแสนติดกันเป็นเกือบเดือนเลยอะ คือเก่งมากกดชเบลเก่งมากอะมันก็ทำให้ลูกค้าอยากสนับสนุนมิสแกรนด์เนาะเพราะว่าได้นางงามที่มีความสามารถด้วยอะ อ้าวพี่เอสยังไม่ง่วงฉันรอขึ้นเจอพวกเธอนี่แหละอ่ะมาฉันตอบคอมเมนต์พวกเธอแล้ว ปั่นปั่นปั่นมาปั่นกลับใช่นะเดี๋ยวนี้สร้าง ไอ โอ โพสข้อความเดิมๆหลายแอคก็ได้หรอทุกคนขอใจขอกระใจพี่เอสหน่อยเร็วอ่ะขอใจไปด้วยกัน วีวีขายได้กดชเบลขายเก่งจริงกดชเบลนิสัยดีด้วยเธอเนี่ยก็เอาเรื่องกดตะกร้าไปปั่นเจอวาวาฟาดไปไม่ซื้ออย่าซื้อ <laughs> ไม่ซื้ออย่าเลยนะ เธอฉันอยากพูดอย่างพวกเธอมั่งอ่ะ เธอช่วยพูดสิ่งที่เป็นความในใจฉันหน่อยได้มาแล้วก็อ๋อไม่ได้ไม่ได้พิมพ์แล้วเดี๋ยวยอดคนฉันลดเธอ I love TikTok I love TikTok วันนี้ฟังสับบอสก็พูดเรื่องกดตะกร้าสำคัญสำคัญสิเธอเพราะว่า Business มันต้องอยู่ได้การกดตะกร้าเป็นตัวบอกถึงความ popular ของนางงามด้วยมันไม่ใช่หมายความว่าแฟนคลับมีตังค์แต่มันแค่พูดถึงว่านางงามต้องเป็นที่นิยมถ้าสมมติว่าไม่กดตะกร้าสวยอย่างเดียวไม่นิยมเนี่ยมันก็ มันก็แล้วนางงามจะไปขายใครอะเธอได้มาก็ยืนสวยๆโบกมืออยู่บ้านอยู่ออฟฟิศถูกไหมพี่คิดว่าหมอข้าวโพดกับแบมไพลีพี่เอ็มไม่สามารถพูดถึงคนอื่นได้เลยอะเธอแม่หนูรอพี่วีณามงไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวเราทำมงกุฎให้นะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วจ้างสปอน นะวาวาฟาดแรงมากนางบอกมึงอย่ามากัดลูกกู ชอบอะวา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 ฟาดแบบนี้เลยเหรอฟาดอย่างนี้มึงอย่ามากัดลูกกูสะใจมากพูดอย่างนี้ TikTok มันไม่บอเราใช่ไหม วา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 ชอบวาวามากชอบวาวามากอย่าให้ถ้วยเลยอย่าให้ถ้วยเลยเดี๋ยวพี่จะทำถ้วยให้วาวาชนะเลิศนะฟาดมาฟาดกลับอ่าอวตารความฟาดแห่งแม่ทุนหัวของวีณาลูกสาวรองรับมง มันต้องฟาดอย่างนี้นะเธอมันด่ามาจะมาแบบว่าไม่ได้หรอกพวกอวตารนี่มันต้องแบบมันต้องเจอเหมือนกันเธอเข้าใจใช่ไหมจะมาเบาๆไม่ได้อะเธอเข้าใจไหมเราก็ต้องแบบ เราก็ต้องสุดติ่งเหมือนกันเธอ นะ ขอจงขอใจพี่ลูกเอ็นหน่อยจ้าอย่าเข้ามาฟังฟรีนะจ้ากดตะกร้าก็ไม่กดตะกร้าช่วยขอใจหน่อยเร็วหมื่นสามไม่ถึงหมื่นนะวาวาด่าใครโชว์รูปไป <laughs> จริงเหรอมันเอารูปฉันไปด่าใช่ไหมวาวาไม่เป็นไรฉันอนุญาตเพราะว่าไม่ใช่ฉัน ฉันไม่มีอวตารนะจ๊ะเลย <laughs> เธอมันห้ามไม่ได้ไงคนใช้รูปเราอ่ะนะพอมากลากเขาด้อมนางฟ้าเท่านั้นจริงอย่าฉันต้องบอกเลขาฉันก่อนโทษแบมแบมไปหยิบโทรศัพท์อืมลุงให้หน่อยพอดีลุงจะให้เลขาทำ นะด้อมให้หน่อย ด้อมนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะอย่ามาพูดว่าเป็นฉันนะจ๊ะอย่ามาพูดว่าเป็นฉันนะจ๊ะไม่มีนะจ๊ะข้างบนปะลูกข้างบนปะ อย่ามาพูดนะจ๊ะด้อมนี้เป็นด้อมที่สมัครใจเปิดกันทุกคนนะจ๊ะพี่เอสแค่เป็นผู้ประสานงานจ้ะวันนี้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยดูเหนื่อยแต่ต้องพูดเรื่องตลกตลกได้ป่ะวันนี้อย่าคุยเรื่องซีเรียสนะวันนี้คือ วันนี้ทำไมเธอวันนี้ไม่เอาตาหลุดมาด่าเรามะด้อมนางฟ้านี่ก็พร้อมอยู่ค่ะใส่ลุยวันนี้คิโอพัตาจึ้งมากก็ลูกสาวไปจริงๆลูกสาวไม่ว่างนะลูกสาวมีงานแต่ลูกสาวก็หาเวลาไปทำลูกสาวขยันลูกเขาเสนอเองคิดเองอยากทำเองวอนเองลูกสาวแบบ โอ้ยลูกสาวเธอแบบขยันทำงานอะ อันนี้ไม่ไม่อวยนะเขาอยากทำจริงๆเพราะว่าเราก็กลัวว่าน้องอะงานเยอะอยู่แล้ว งานเยอะอยู่แล้วแล้วน้องจะแบบเหนื่อยเกินไปแต่น้องขอไปทำเลยจ้าเนี่ยแหละคือสิ่งดีของลูกสาวเธอ เข้าใจใช่ไหม คือสิ่งดีของลูกสาวเธอนะ วีณาเหมาะกับคีโอพัตตามากนะ สู้เขาใครอีกใครมาอีกวะใครมาวะใครมาวะเอาตามดาบปุ๊บแปะลิงก์เขาด้อมเลยค่ะ <laughs> เลิศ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 แป๊บหนึ่งกำลังบอกว่า ช่วยทำรหัสด้อมให้เพชรหน่อยเพชรจะเปิดด้อมอ่อมหรือใครก็ได้แล้วส่งมานะแล้วส่งมาช่วยทำรหัสเขาด้อมให้เพชรหน่อย โอเคสั่งเลยค่ะแล้วจริงเบนลูกสาวมีขยันเขาขอเองเธอหาเวลาไปทำแม่ว่างกี่โมงถามแม่จี้ไม่เห็นละแล้วเขาก็ความจริงเขามีไลฟ์เขาบอกเช้าวันนี้ได้ไหมคือแบบหาเวลาแล้วมันก็ไม่ค่อยว่างเลยมันก็มีพรุ่งนี้ก็ไปพบบอสอะไรเงี้ยคือลูกสาวไปเลยที่แบบว่าขยันเกินเบอร์นะ อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงคือเราจะไม่ขายเกินเพราะว่าถ้าวันหนึ่งขายเกินแล้วลูกสาวลูกสาวเนี่ยไปอยู่กับคนอื่นแล้วเขาด่ามาว่าขี้เกียจเนี่ยฉันจะกลายเป็นคนโกหกทันที <laughs> ฉันจะกลายเป็นคนแบบ <laughs> นาว่าหลังหลอกทันทีฉันฉันต้องพูดในสิ่งที่ฉันเห็นและความจริงเท่านั้นเถอะว่าฉันจะไม่ยอมพี่เอจะไม่ยอมเสียเครดิตนะเพราะพี่เอรู้สึกว่า เครดิตเป็นเรื่องสำคัญเขาเป็นอย่างนี้เขาขอไปทำอยากไปทำวอนไปทำอะไรเงี้ยคือกระเทยวาวายืนหนึ่งเรื่องด่าค่ะตอนฟ้าใสสิบตอนหนึ่งก็เอาวาวาวาไม่ลงเออเลิศวาวา ฉันรักวาวาจ้ะ I love วาวา มีส่งนางงามเด็กไหมครับ ไม่ทราบไม่เคยส่งเลยครับอยากให้ลูกสาวด่าพวกนั้นกลับแบบนั้นบ้าอยากให้วีอยากให้วีณาเข้ามายุ่งเลยเธอจริงๆเราเราเป็นคนในสื่อมันจะ มันมีแต่เสียกับเสียเมื่อเราตอบกลับลูกสาวคนนี้จริงๆสิ่งที่เป็นลูกสาวคนนี้ดีสุดแล้วคือการไม่ยุ่งกับดราม่าเลยจริงๆเพชรเป็น พี ดี เพชรก็ไม่อยากยุ่งนะเพชรก็เลยรู้สึกว่างานเพชรเป็นอวตารดีกว่าเนาะอวตารยุ่งได้ฉะนั้นเนี่ยเพชรไม่เป็น พี ดี แล้วเดี๋ยวเพชรจะปลอมตัวเป็นอวตารแล้วนะอืมพอเป็น พี ดี มีตัวตนแล้วยุ่งไม่ได้เลยเธอมันกลายเป็นว่า เนาะเราก็เอาตรงๆเราก็มีเราก็เป็นผู้ใหญ่มีภาพลักษณ์อยากให้น้องอ่ะใช่อย่าส่งข้อความอย่าส่งอะไรที่ไม่ลบเข้าด้อมเด็ดขาดเข้าไดเรกน้องเด็ดขาดอันนี้ต้องขอร้องเลยไม่ต้องให้น้องรับรู้เลยให้น้องใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปคือการที่ขยันที่จะสร้างคอนเทนต์ขยันที่จะฝึกฝนตัวเองตามงานต่างๆน้องมีงานเยอะมากคนนี้ก็ปรึกษางานพี่เอสอีกอะไรมาแม่ขนาดมีอะไรวีณาถามมาว่าวีณาแล้วเขาก็ปรึกษางาน ประมาณปรึกษางานพี่เอสอะพี่เอสก็เบอร์เดี๋ยวหัวค่ำส่งกลับไปนะในงาน ที่เขาปรึกษาอะไรเงี้ยก็เพิ่งส่งไปเมื่อกี้เองสามทุ่มให้เล็กสี่ทุ่มเองเพิ่งส่งไป จริงๆเสร็จตั้งนานแล้วแต่ลืมส่ง ปีนี้ว่าว่าเองค่ะวีณาอยู่ใสสวยสมมงไปเนาะดูสวยๆไปเธอ ใช่อย่าส่งเขาด้อมห้ามเด็ดขาดเธอห้าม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 ไม่ควรมีพลังลบเลยใครส่งเขาด้อมถือว่าไม่ใช่แฟนคลับตัวจริงส่งให้พี่เอสได้นะมีคนส่งไดเรกให้พี่เอสเยอะพี่เอสก็จะอ่านว่าขอบคุณครับขอบคุณครับส่งมาได้นะอย่างก็มีคนส่งมาพี่เอสอ่ามีคนส่งมาให้พี่เอสจริงๆบอกว่าพี่เอสตอนนี้เกิดขบวนทำลายล้างสะกดจิตแล้วนะมีหลายกลุ่มนางงามเนี่ยประมาณสักสามสี่กลุ่มที่เป็นฝั่งตรงข้ามบอร์ดด้วยซ้ำอ่ะ ก็จะแบบก็จะพยายามสะกดจิตว่าเออคนนี้ต้องมงนะ ไปดูแบบนั้นมาแล้วไปดูแบบนี้มาแล้วต้องได้หน้าแบบนี้ต้องได้หน้าแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วจะโพสต์พร้อมๆกันในเวลาเดียวกันทุกกลุ่มนางงามเธอก็จะพยายามเดี๋ยวนี้เห็นสะกดจิตแล้วอุ้ยจังหวัดนี้จะดีมากสวัสดียังไงก็เราก็จะเห็นนะเนี่ย แต่ขอโทษพวกเขานิดนึงว่าปีนี้พวกเราจิตไม่อ่อนจ้ะเพราะว่าเขาใช้มุกเดิมๆที่ใช้ทุกปี มุกนี้เป็นมุกเดิมๆที่ใช้ทุกปี แต่ปีนี้บอสเขามี เค พี ไอ ที่กดตะกร้าจ้า นั่นหมายความว่าคุณสะกดจิตไปก็แค่นั้น ถ้าคุณไม่กดตะกร้านางงามของคุณ คุณจะกดจิตไปว่าวีณาไม่มงเท่านั้น ถ้าวีณาแตะทุกแคมเปญ ภาษีการมงเราก็ต้องมี เพราะว่าเราทำตามทุกแคมเปญที่บอสออกมาถูกไหมเราตอบสนอง เขาเรียกว่าเราตอบสนององค์กรนะ บอสจะมีแอคอวตารไหมครับไม่รู้ค่ะ ไปถามพี่ณวัฒน์เองนะจ๊ะอย่าให้ <laughs> ใครทันสมฤดีบ้างปีฟ้าใสทำไมเหรอสมฤดีทำไมเหรอรอพี่รอดูพรุ่งนี้แบงค์บอกสนุกรอชม คืออะไรรอสนุกรอชมแบงค์ไม่เข้าใจ พี่แบงค์บอกรอสนุกรอชมหมออืม เออหน้าเพชรเหนื่อยๆจริงๆอ่ะมันมาจากคงเหนื่อยแหละเนี่ยหน้าเหนื่อยเหนื่อยจริงๆ เหนื่อยแบบ เหนื่อยบอกไม่ถูกไม่เป็นไรคุยเรื่องอื่นอยากให้มีมิสสอนอเอาไปให้ได้มงนะครับผมเชียร์ตลอดเลยครับน่ารักจังเลยขอดูหน้านิดนึง อืม อ๋อขอบคุณมากเลยครับอืมง่วงแล้วอ่ะไปนอนก่อนฟ้าห้าเธอไปได้ไงอ่ะเธอไปได้ไงฟ้าห้าเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเธอจะมาลาแบบนี้ไม่ได้เราไม่ใช่คนแก่ที่จะนอนไวนะต้องอยู่จนฉันจบฉันจะจบเที่ยงคืนฟ้าห้า เนี่ยเดี๋ยวอ่าฉันจบเที่ยงคืนนะช็อกตรงลูกสาวเสิร์ฟลูกคีโอพัตตาว่าเธอและลูกสาวไม่ว่าฟ้าห้าเธอไปไม่ได้เดี๋ยวถ้าเธอหายไปจากไลน์ฉันจะไปคอมเมนต์ที่ direct หาเธอนะ พรุ่งนี้รอชมเห็นว่าเห็นว่ามีอะไรสนุกสนุกเพชรตัดผมใหม่เหรอไม่ได้ตัดผมใหม่รวบผมเฉยๆแบบอย่างเงี้ย รวบเข้าไปเงี้ยเนี่ย จริตจริตจริต หรือจริตเดินชุดว่ายน้ำอะเคยเห็นไหม <laughs> แม่ฟินหายไปไม่หายค่ะฉันเห็นไลฟ์ขายของอยู่ค่ะแม่ฟินไม่หายค่ะเมื่อกี้ทุกคนขอใจกดแชร์เป็นน่ารักมากเลยทุกคนอ่ะทุกคนกดหัวใจเพชรถึงสองหมื่นก่อนนะอ่ะ I love TikTok เพชรยังไม่พูดเลยนะจริตทัดหูกดหัวใจถึงสองหมื่นก่อนกดพร้อมกันหนึ่งสองสามกดหัวใจเคาะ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 เดี๋ยวไปถึงสองหมื่นด้วยกันก่อนมันจะได้เปิดการมองเห็นได้พูดรอบเดียวพอเข้ามาเธอก็ชอบมาถามเรื่องซ้ำๆมากแม่ฟินขยันมากแม่ฟินนี้ไม่ใช่ขยันธรรมดาโคตรขยันเลยอ่ะกดหัวใจก่อนฟ้าเธออยู่ก่อนเดี๋ยวรีบไปไหนใช่ฟ้าห้าเธออยู่ก่อน เธอต้องมาเป็นพลังรักพลังหลักของซ่อมเราปีนี้แม่ฟินเอาแอค เอ็ม ยู ที สับรีขึ้นอืมกดเร็ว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 สองหมื่นแล้วเร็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 ว แม่ฟินปิวแม่ฟิน TikTok โดนโดนเอาจริงแม่ฟินโดนบล็อกประจำ คืนนี้แม่ฟินไลยุทธของกองไลยุทธของกองไปเลยจบโอเค จบแล้วสองหมื่นแล้วโอเคนะอ่ะเรามาเมากันต่อนะ แม่ฟินจะบล็อกกี่ครั้งแล้วอะตั้งแต่ประกวดแกน่ะ ฉันว่าไม่ต่ำกว่าสี่ ไม่ต่ำกว่าสี่ นะ ไม่ต่ำกว่าสี่ นั้นฉะนั้นเธอเวลาเจอขบวนการสะกดจิตเธอไปพิมพ์อย่างนี้อย่าสะกดจิตเลยค่ะเราทันท่านแล้วเนี่ยประมาณแบบนี้ดีไหม ทุกอาทิตย์ I love TikTok นะ I love TikTok I love TikTok ก็โอเคแล้วล่ะคนดูก็ถือว่าโอเคนะ love TikTok เธอตอนนี้ได้ถึงยี่สามสิบจังหวัดเลยนะเธอรู้ไหม อยากให้วีณาแต่งเป็น drag queen บ้าง นี่ไงเพชรแต่งอยู่ drag queen <laughs> นี่เพชรแต่ง drag queen อยู่ไม่เห็นหรอเนี่ยหน้า drag queen นะเนี่ย แต่เมื่อคืนมันเวอร์มากค่ะแม่ฟินยังไม่ทันด่าใครเลยแต่กำลังถามปิวเลยดีนะพี่ไม่ด่ามันอะดีนะพี่ลงก่อนอะนะวันนี้หายไปเลยจ้ะ ซอซอหายไปเลยจ้ะซอโซหายเลยจ้ะ ซอโซ double ใครมันปั่นแต่งเป็นมาดอนน่าเลิศ จริงๆถ้าถามว่าตอนนี้พี่อยากให้วีณาทำอะไรพี่อยากให้วีณา อ่ะเอาตรงๆเราทำอยู่แล้วอยากให้ train เยอะๆทุกด้านนะใช้เวลาในการ train เยอะๆซึ่ง ก็ทำอยู่แต่อยากให้เยอะมากขึ้นทุกๆด้านทุกๆด้าน นะครับเรื่องคอนเทนต์พี่อาจจะไม่มองมากเพราะว่าพี่มองว่า คอนเทนต์ไม่อาจจะคือวีณาค่อนข้างขยับตัวอะไรมันก็เป็นคอนเทนต์แล้วเนาะซึ่งคนคนทำคอนเทนต์คือคนที่เขาอาจจะ ยังไม่มีกระแสแล้วต้องทำบางอย่างเพื่อได้กระแส อันนั้นพี่ก็เลยมองว่าคอนเทนต์ถ้ามันทำเยอะไปมันจะถูกแบ่งเวลาเพราะว่าคอนเทนต์หนึ่งอันที่ทำอย่างเงี้ยใช้เวลากินครึ่งวันนะเธอหกเจ็ดชั่วโมงอยู่นะไม่มีนะชั่วโมงเดียวอ่ะมันต้องถ่ายต้องอะไรใช่ไหมเนี่ยฉันคิดว่าการ train เป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับ พี เอส มองนะนั้นเนี่ย ถ้าน้องอาจจะไม่ได้ทำคอนเทนต์เยอะเพราะว่าน้องไปงานก็เป็นคอนเทนต์ไม่ไปงานก็เป็นคอนเทนต์ไลฟ์สดก็เป็นคอนเทนต์แปลว่าเรื่องที่คนพูดถึงซึ่งวีณาเนี่ยตอนนี้ขยับตัว หวีเปียกก็เป็นคอนเทนต์ใส่ชุดเบาก็เป็นคอนเทนต์ใส่ชุดหนักก็เป็นคอนเทนต์คือแบบคอนเทนต์ก็แบบว่าคนก็พูดถึงในกลุ่มนางงามอยู่แล้วฉะนั้นสิ่งที่วีณาต้องซุ่มทำเยอะก็คือการ train ทุกเรื่อง train ตอบคำถามหนัก train เดินหนัก train attitude หนักแต่งหน้าทำผมหนักต้อง train หนักคำว่า train หนักคือหนักจริงๆเธอเข้าใจปะภาพหลักที่คือแทบจะต้องวันเว้นวันอะ ไปงานก็พูดถึงยาวใช่ นะ